สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่สิบสี่มีนานะครับสองห้าหกห้านะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม จะเอาหวยฮาหวยลาวนะครับ หวยลาว ล่าสุดนะครับมาคำนวณนะครับสูตรห้าคงที่กับสองคงที่นะครับ คำนวณได้ตัวไหนก็คือผลลัพธ์คือคือตัวนั้นนะครับผมไม่ได้ไปเอาจุดธูป มาเป็นแนวทางไม่ได้เอาเลขฝันมาเป็นแนวทางนะครับไม่ได้เอาไปเอากับอาจารย์คนนั้นคนนี้มาเป็นแนวทางนะครับคือผมเอา หวย ลาวงวดล่าสุดนะครับมาคำนวณนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับจะมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่บอกว่าไม่เข้ามาแล้วห้างวดหกงวดเลิกทำเถอะแบบนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ต้องทำต่อไปนะครับเพราะว่า เราเอาคำนวณตัวเลขนะครับเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ผลที่ได้จะออกมาจะเข้าหรือไม่เข้าก็ แล้วแต่ดวงนะครับแล้วแต่ สถิติที่ออกมานะครับ เรามาคำนวณเลยนะครับงวดวันที่สิบสี่นะครับ ยกหวยห้าตัวของเรางวดเมื่อกี้นะครับงวดวันที่สิบเอ็ดนะครับมาคำนวณนะครับ มาดูที่ หลักสิบนะครับผม หลักสิบนะครับ หกคูณสอง สิบสอง สามสี่สิบสอง ดึงสองมา ห้าคงที่ หลักหน่วยนะครับดึงหกมา สามมา สองสี่เป็นแปด บวกสองคงที่ หลักสิบก็จะได้นะครับหลักสิบ สองบวกสองบวกสองบวกห้านะครับ เท่ากับ สิบเอ็ด หลักหน่วยนะครับ หกบวกสามบวกแปดบวกสองนะครับ กับสิบเก้า ก็จะได้นะครับหนึ่งเก้า สวยอยู่นะครับหนึ่งเก้านะครับกับหนึ่งหนึ่งนะครับ สรุปแนวทางหวยลาวนะครับสูตรสองตัวตรงไปกลับก็คือ หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง ตัวกันก็คือหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็จะมีอีกสามสูตรนะครับที่ผมนั่งคำนวณไว้นะครับ เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ มี สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ เจ็ดห้า ห้าเจ็ด แปดห้า ห้าแปด ตัวนี้ที่ผมชอบนะครับเจ็ดเก้า เก้าเจ็ด ให้ไว้ด้วยนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่นเก้าวิ่งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับเป็นสูตรในการคำนวณตัวเลขเฉยๆนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมก็ไม่ใช่เทพเจ้านะครับที่จะดลให้ถูกทุกงวดถูกทุกวันนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดบ้างนะครับต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับผมดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ประมาณนี้นะครับงวดวันที่สิบสี่นะครับใครที่ชอบก็หยิบไปใช้ได้เลยนะครับผม เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับผม